ท้าวเวสสุวรรณตามภาษาสันสกฤตเรียกว่าไวยสรวรรณและตามภาษาบาลีเรียกว่าเวสสวรรณ ในศาสนาฮินดูเรียกว่าท้าวเวสสวรรณหรือท้าวกุเวร ในทางตามคติและตามความเชื่อท่านท้าวเวสสุวรรณมีพลังอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์มีประชาชนผู้มีความศรัทธานิยมเช่าและบูชาสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือบทสวดท้าวเวสสุวรรณเนื่องจากท่านเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์และเป็นท้าวเทพเทวดาจึงมีคาถาท้าวเวสสุวรรณ ลักษณะของท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์เป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์อานุภาพมากทำให้ตั้งแต่สมัยโบราณสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์มาผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควาน และในผู้ใหญ่นิยมนำรูปท้าวเวสสุวรรณห้อยคอ ในกรณีถ้ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ต้องท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ข้อห้ามการบูชาท้าวเวสสุวรรณ การบูชารูปท้าวเวสสุวรรณมีเงื่อนไขหรือกฎของการบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อให้การบูชาและการท่องบทสวดท้าวเวสสุวรรณได้ผลอย่างแท้จริงตามคาถาหัวใจท้าวเวสสุวรรณดังนี้ หนึ่ง ห้ามประพฤติตนในทางผิดศีลห้าอันได้แก่การฆ่าสัตว์การลักขโมยการผิดลูกผิดเมียของผู้อื่นการพูดเท็จการพูดยุแหย่ให้ทะเลาะกันการดื่มสุราของมึนเมา หากกระทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำแล้ววิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีแก่ชีวิตดังนั้นต้องรักษาศีลห้าให้ได้ สอง ไม่กระทำตนเป็นผู้ทำลายพุทธศาสนาจะเป็นการทำลายทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างการยุยงให้ผู้อื่นหมดความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา สาม ต้องไม่ประกอบอาชีพที่ไม่สุจริตไม่ซื่อสัตย์เอารัดเอาเปรียบหรือการฉ้อโกงเรียกผลประโยชน์จากผู้อื่น สี่ ไม่ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้เห็นแก่ตัวปราศจากน้ำใจขาดการให้ทาน หากผู้ที่ได้บูชาสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณไล่ผีป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งในรูปแบบของการไหว้การสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณต้องกระทำพฤติกรรมที่ดี และหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามกับข้อห้ามเพราะจะทำให้การบูชาสามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างแท้จริงมีความเจริญก้าวหน้าได้รับความสุขร่ำรวยเพียบพร้อมไปด้วยเงินทองหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน ประวัติท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพเจ้าจาตุมหาราช ประทับสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา องค์เทพแห่งยักษ์ เป็นผู้คุ้มครองรักษาและดูแลโลกมนุษย์ ทรงมีอิทธิฤทธิ์ประทับณโลกบาลในทางทิศเหนือ ทำให้ภาพท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์พระยายักษ์ ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ มีการกล่าวถึงในอาตานาติยปริตรหรือคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ พระองค์ทรงเป็นผู้นำเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกามาเข้าเฝ้าองค์พระพุทธเจ้า และได้ถวายสัตว์ในการดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวก ไม่ให้ยักษ์ตนใดหรือบริวารของยักษ์อื่นๆ ของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน ท้าวเวสสุวรรณเป็นมหาเทพแห่งความมั่งคั่ง แห่งขุมทรัพย์ และแห่งความร่ำรวย องค์เทพผู้รักษาสมบัติของเทวโลก เป็นเจ้านายผู้ปกครองดูแลยักษ์ ดูแลภูตผีปีศาจทั้งปวง จึงทำให้นิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ การไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ต้องตั้งจิตอธิษฐานและการขอพรท้าวเวสสุวรรณ ให้ทำในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ และกล่าวคาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณคือเทพผู้ดูแลยักษ์ ภูตผีปีศาจ ด้วยการเตรียมของไหว้ท้าวเวสสุวรรณ จุดธูปจำนวนเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบจำนวนเก้าดอก เพื่อสักการะบูชาพระเวสสุวรรณ สามารถท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณ และดำเนินการขอพรท้าวเวสสุวรรณ คาถาอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ หรือคาถาท้าวเวสสุวรรณเต็มสูตร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามครั้ง อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นิยมสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณจำนวนเก้าจบ เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล หากทำการสวดบูชาอยู่เป็นประจำ จะทำให้ชีวิตประสบพบเจอกับความเจริญก้าวหน้า พบแต่สิ่งที่เป็นมงคล ส่งเสริมให้มีโชคลาภไม่ขาดมือ ซึ่งผู้สวดและผู้บูชาต้องประกอบสัมมาทิฏฐิ เกิดการคิดดี ทำดี ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น แล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน สวดชุมนุมเทวดาทั้งสี่ทิศ คาถาบูชาอัญเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นหนึ่งในพุทธคุณท้าวเวสสุวรรณ คำกล่าวสวดอัญเชิญท้าววัฏตรส ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ พหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ คำแปล คาถาบูชาท่านท้าววัฏตรสเป็นท้าวมหาราชผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งคนธรรพ์ทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองอยู่ทางด้านทิศตะวันออก แม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่แล้ว คำกล่าวสวดอัญเชิญท้าววิรุฬหก ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ คำแปล คาถาบูชาท้าววิรุฬหกเป็นท้าวมหาราชผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งกุมภัณฑ์ทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองอยู่ทางทิศใต้ แม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่แล้ว คำกล่าวสวดอัญเชิญท้าววิรูปักษ์ ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ คำแปล คาถาบูชาท่านท้าววิรูปักษ์เป็นท้าวมหาราชผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองอยู่ทางทิศตะวันตก แม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่แล้ว คำกล่าวสวดอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ พะหาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ คำแปล คาถาบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นท้าวมหาราชผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ทั้งหลายเป็นเทวราชาผู้ปกครองอยู่ด้านทิศเหนือแม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมด ล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมากมีรัศมีมียศต่างก็มีความยินดีได้มายืนอยู่แล้ว คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณก่อนนอน ฉบับพระครูโสภิตวิริยาภรณ์วัดจุฬามณี คำกล่าว ปุตตะกาโมละพะปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตา พัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ผู้ที่บูชาพระท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภมากมายได้รับความร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดสามารถเสริมดวงแก้ปีชงเสริมปีชง รูปภาพท้าวเวสสุวรรณสามารถป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นป้องกันภูตผีปีศาจและวิญญาณต่างๆไม่ให้กล้าเข้ามาทำอันตรายใดๆให้กับคนในครอบครัว ตามความเชื่อท้าวเวสสุวรรณช่วยกันเวทมนต์คุณไสยและลมเพลมพัดได้ การบูชาท้าวเวสสุวรรณ สถานที่ในประเทศไทยที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นวัดที่มีชื่อเสียง ประชาชนผู้มีความศรัทธาสามารถเดินทางไปไหว้สักการะ รวมถึงการแก้บนท้าวเวสสุวรรณ หนึ่ง องค์ท้าวเวสสุวรรณ ประดิษฐานณวัดจุฬามณี ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม สอง องค์ปู่เวสสุวรรณ ประดิษฐานณวัดพังม่วง ตั้งอยู่ติดถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี สาม กราบสักการะคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ถนนบำรุงเมือง แขวงเสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพ สี่ องค์ท้าวเวสสุวรรณ บูชาเพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งอัปมงคล ณ วัดไผ่เงินโชตนาราม ซอยวัดไผ่เงิน แขวงบางโคร่ เขตบางคอแหลม กรุงเทพ บทสวดอาตานาติยปริต คาถาท้าวเวสสุวรรณ วิปัสสิสะนมัตถุ จักขุมันตัสสะ สิรีมะโต สิขิสปินมัตถุ สัพพะภูตานุกัมปิโน